ตำราศาสตร์ไก่ เกล็ดเดิมพัน ที่ไม่หมาน ไม่กินเงิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นจริง โดยอ.ชัย ไผ่ตัน นำมาเล่ามาบอกโปรดแสดงความคิดเห็น ถ้าชอบ โปรดกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ครับเรามาดูกันนะครับ เกล็ดเดิมพันที่ว่าไม่หมาน ไม่กินเงินนะครับ ให้สังเกตแข้งนะฮะ นะแข้งเป็นเกล็ดสีเหลืองสะอาดนะฮะเล็บอะไรสะอาดหมดนะครับ สะอาดหมดนะครับ สะอาดหมดทุกอย่างนะครับ ให้สังเกตเกล็ดเดิมพันนะครับ เกล็ดเดิมพันที่ว่าสีมันมันแปลก มันไม่เหมือนเกล็ดแข้งนะครับ ฮะสีมันมีจะมีจุดดำๆแบบนี้นะฮะ นะครับ จะเป็นข้างเดียวหรือสองข้างก็ช่างนะครับ เป็นเกล็ดเดิมพันที่ไม่หมาน ไม่กินเงินนะครับ อุ้มไปทำการแสดงก็อุ้มกลับบ้านนะครับ แทนที่จะได้นะครับ ก็ไม่ได้นะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย เกล็ดที่สะอาดแล้วจะมีจุดจุดเกล็ดเดิมพันสีต่างกับเกล็ดนะครับ คนโบราณเขาเขาถือกันนะครับ เป็นเกล็ดที่ว่าไม่หมาน เกล็ดเดิมพันไม่หมานเงินนะฮะ ไม่หมานนะครับ นะ มีแต่เสมอ ไม่มีชัยนะครับ เนี่ยเกล็ดแบบนี้นะครับ แข้งสะอาดนะครับ แข้งสะอาดแล้วมาไม่เกล็ดเดิมพันมันมันแปลกสีนะครับ อาจจะไม่ใช่สีดำก็ได้ อาจจะเป็นสีน้ำตาลเข้มหรือสีเทาสีอะไรเนี่ยแบบนี้นะ สีที่มันผิดแปลกกับเกล็ดไก่ตัวนั้นจะไม่หมานนะครับ เป็นเกล็ดเดิมพันไม่หมาน ถ้ากรณีนะมาดูตรงนี้ ถ้าแข้งแบบมีจุดดำๆนะฮะ มีปนแบบนี้นะฮะ นะ มีปนแบบนี้นะครับ แล้วก็จะเกล็ดเดิมพันจะปนแบบนี้ก็ได้ อันนี้ถือว่าปกตินะครับ เพราะว่าแข้งมีสีแต้มนะ เป็นไก่แข้งปานนะ แล้วก็เกล็ดเดิมพันจะมีจุดตามให้มันเหมือนเกล็ดแข้งนะครับ นะ สีเกล็ดแข้งแบบไหนให้สีแบบนั้นนะ ถ้าสีเกล็ดแข้งมีจุดมีอะไรก็ต้องแบบเดียวกันได้ ไม่มีปัญหา อันนั้นเกล็ดเดิมพันใช้ได้นะ แต่อันนี้ใช้ไม่ได้นะครับ ใช้ไม่ได้นะครับ วงการที่เลี้ยงกันนะฮะ เลี้ยงไก่นะ คนโบราณก็ถือนะครับ ถ้ามีแบบนี้เป็นเกล็ดเดิมพันไม่หมานนะครับ ไม่หมานนะครับ นี่คือความเชื่อเมื่อในอดีต ตำราศาสตร์ไก่ เกล็ดเดิมพัน ที่ไม่หมาน ไม่กินเงิน ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณครับ